เอาไรสัตว์ตอนนี้อยู่ผมทีโม่ ซึ่ง ไมค์แม่งมีปัญหาแล้ว นั่นแหละเหตุผลที่กูหายไปอีกแล้วนะ ซึ่งตอนนี้มือข้างหนึ่งของกูก็ใช้ไม่ได้ เพราะต้อง มายังไอ กูควรอธิบายไงดีวะ เอาเป็นว่ากูต้องดังสายเอาไว้นะ ถ้าเกิดไม่ดังแม่งก็จะเป็นแบบนี้ ตามนั้นไอสัตว์แม่งไม่มีเสียงเลย ซึ่งเชี่ยมาก แต่ by the way มันก็เหมาะแก่การที่กูจะทดสอบอะไรหน่อย คือกูก็เห็นเขาพากย์มังงะกันนะ กูอยากลองดูบ้าง ถึงแม้กูจะรู้ตัวดีนะว่ากูกากเรื่องนี้ก็เหอะ แต่กากได้ไงวะ กูอยากลอง ซึ่งมังงะที่ผมจะมาพากย์ก็เรื่องนี้นะ การล้างแค้นของผู้กล้า ซึ่ง ตอนที่ผมเอามาพากย์ก็เป็นตอนที่ 11 แล้วนะ ถ้าถามผมว่าทำไมผมไม่เริ่มจากตอนที่ 1 ผมกะว่าจะทำแค่ครั้งเดียวนะ เพราะไงแม่งก็ไม่น่า work แล้ว อันนี้กูแค่อยากลองเฉยๆ ยังเริ่มเลยแล้วกันอีพี <coughs> ฟื้นแล้วเหรอท่านแม่ทัพ พอดีไม่คิดว่าจะหมดสติไปเพราะความเจ็บปวด อดัม โลคี โถ่ขยับไม่ได้ ผู้กล้า แกทำอะไรกับพวกเด็กๆ อะไรงั้นเหรอ ก็เลียนแบบพวกนายไง ยานี่เป็นของที่บ้านของคุณนาย ทำขึ้นมาใช่ไหมล่ะ เจอในชั้นใต้ดินที่เชื่อมต่อกับที่ขังพวกเด็กๆน่ะ เอาไปวางตรงไหนดีนะ เจ้าพวกนี้ อะไรนะ คนของปราสาท ไม่ปกติสินะ นี่มันพ่อบ้านของปราสาทนี่นา คุณแม่ตายซะแล้ว คุณแม่ ใช้ไม่ได้เลย ทิ้งไว้ที่ นี้ดีไหมเนี่ย โอ้เจอของดีแล้ว พัฒนายาไม่ได้ความแบบนี้ จะว่าไป ที่บ้านเกิดของคุณนายมีชื่อเสียงในด้านการรักษางั้นสินะ ต่อไปก็ กะว่าจะไปแวะที่บ้านเกิดนั่งสักหน่อยอะนะ ถ้ามีอะไรจะฝากไปบอกก็บอกมาได้เลย อย่ามาพูดบ้าๆนะเว้ย เข้าใจแล้ว จะพูดอะไรบ้าๆก็แล้วกันนะ กระทะอุ่นได้ที่แล้วล่ะ ถ้างั้น หลังจากนี้มาเริ่มงานฉลองกันเลยนะครับ อาหารที่เตรียมไว้ในคราวนี้คือ หัวแกะ2หัว กับหัววัวอีก1หัว นี่หรือว่า เชิญดื่มด่ำไปกับเนื้อสดใหม่ แล้วก็ จะขอแล่เนื้อมันสัก ตรงนี้นี่แหละ อย่าหยุดนะ อย่านะเว้ย ก็คือก็ ไล่แกะย่าง โอ้ น้ำมันสีครีมละ เป็นสิ่งที่แสดงว่าเนื้อยังสดใหม่สินะ ใส่เกลือพริกไทยลงไป เชิงทางที่มันยังมี เทียมแลด้วยนะครับ จริงสิ ไม่มีมือแล้วนี่เนาะ ท่านแม่ทัพ อ้าว อ้าม เป็นไง อร่อยไหม อ้าว รั่วออกมา น่าเสียดาย ของโปรดเลยไม่ใช่เหรอ กลืนลงไปจริงๆแล้วหรือยังเหรอ ไอ้ปีศาจต่ำช้าเฮ้ย นั่นมันนายต่างหากล่ะ ฉันเองก็ทำใจลำบากเหมือนกันแหละ สิ่งที่ฉันทำก็แค่เอาคืนสิ่งที่เคยถูกทำไว้ก็เท่านั้นเอง ต่อไปก็ต้นขา ต่อไปก็ท้อง ต่อไปกระเพาะ ต่อไปก็ลิ้น special กินเนื้อลูกแกะ full course ดูเหมือนว่าจะดื่มด่ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะ เอาล่ะคราวนี้ก็ ให้เด็กๆทานเนื้อวัวก็แล้วกันนะ ว้า อยากจะเอาส่วนไหนทาน เริ่มจาก ไหล่แล้วกัน ทางนี้เองก็เป็นเนื้อคุณภาพดีจังนะ อ้าว ฮ่า ฮ่าฮ่า ดูสิท่านแม่ทัพ สมก็เป็นลูกคุณจริงๆ ทางไปอย่างมีความสุขจริงๆ เชียวนะ ช่วยทีเถอะ ลูกชายคนรองจะยังไงก็ได้ ขอแค่ลูกชายคนโตเท่านั้น แต่ผู้สืบทอดอย่างลูกชายคนโตเท่านั้นขอร้องละ ขอแค่ฉันกับลูกชายคนโตเท่านั้นช่วยปล่อยไปทีเถอะ ขอร้องละยกโทษให้ด้วย แบบนั้นนะ แม่ของฉันเอง ก็ร้องขอชีวิตให้กับเด็กแบบนั้นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เอาล่ะ นึกถึงสิ่งที่เคยทำไว้ กับ ฉันซะสิ ตั้งแต่ตอนนี้ไป นายก็จะโดนแบบเดียวกันนั่นแหละ ใครก็ได้ ช่วยด้วยอีผี นึกแล้วเชียว ถ้าตายก็คือจบสินะ สิ่งของมันไม่มีอารมณ์ความรู้สึก เป็นแค่พวกที่จะถูกล้างแค้นมีชีวิตที่ดูดกลืนความโกรธแค้นเท่านั้น เอาละ เท่านี้พวกปีศาจในปราสาทฆาตกรก็ไม่เหลือแล้ว แถมเก็บของฟาร์มมาได้แล้วด้วย ถ้างั้นต่อไปก็ ไปเร่งกับเหยื่อรายต่อไปกันเถอะ โอเคจบแล้วอีพี มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ แต่ กูรู้สึกว่าต้องตัดต่อด้วยมันถึงจะดี แต่กูตัดต่อไม่เป็นไงประเด็น แถมต่อให้ตัดต่อเป็นปัญหาต่อไปก็คือ กูจะใช้เว็บเหี้ยอะไรตัดต่อวะ ถ้าใช้มือถือแม่งก็กระไรอยู่อะ เพราะจริงๆกูไม่เคยตัดต่อเหี้ยอะไรเลย เอาเป็นว่า ใครอยากอ่านเองสำหรับไอตอนที่11เดี๋ยวกูทิ้งลิงก์ไว้ให้ล่างล่างกันอีผี